กา
บ่แม่น
สบายดีป่ะลุง
เข็มโมง
หลังจากที่กินอันก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดตัวเหือ มันคือซื่นสมกูผิดปกติไปอีหยังหึ บ่
จังนาฬิกา โอ้ชิปมุ่งเลยได้อันนี้
เอาไปต้มแล้วได้ยัง
พีเข็มโมงอันนี้เข็มนาทีอันนี้มันสิบสอง
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วเฟอเฮา
บ่าย แล้ว
บายบาย
สบายดีเถอะเจ้าพี่น้อง
สิบสองโมงห้าสิบ
สิบสองโมงสิบนาที
ไม่เบิด
ก็เป็นอาหารนก
สิบนาที
อิ่มก่อนโอ้ยก็เป็นอาหารน้องเผือกน้องเผือกกับหวานจ่วยจ่วย
ห้าสิบ
ไปใส่เลย
สามสิบสามสิบห้าสี่
ครับ
ทีม
ไป
โอ้ยฮ้อน
เผือก
ห้าสิบนาทีก็มีบ่
ทีมเผือก
มึงเป็นหยังเอียง
ชั่วโมงหนึ่งมีจักนาทีสอง
ไม่คือกินอะไร
บอกไปดำ
บอกว่า
อย่ามันเสียชื่อชั่วโมงหนึ่งมีจักนาที
พัก กิน
ดามนั่นหิวมาพี่
หกสิบ
อืมเรื่องมันโอเคผ่าน
นาทีหนึ่งมีจักวิ
หิวมันตามพี่
นาทีหนึ่งมีจักวิ
เออ
หกสิบวิ
เออกุ้ยเยี่ยม
สองนาทีมีจักจักวิ
โลหนึ่งมีจักอัน
เอาคืนเอาคืนเตียง
บ่ดำโลหนึ่งมีจักอัน
ไม่รู้
อืม
อืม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 
โลหนึ่งมีสิบสอง
กูห่อนเด้
ถ้าทำมันก็โอเคแล้วผ่านอยู่ ท่านบ่ถามเจ้าเจ้าก็บ่ได้เหมือนกันนะฮะ
ขึ้นมา
คือไปนั่งตรงเตียงผมบอ
สามนาทีมีจักวิ
อ่าจากนาที
ห่วยกระบวกก็นี่แหละ
ปีหนึ่งมีจักอัน
ไม่ก็บวกว่า
หกสิบวิ
ว่ามาเลยมั้ย
สบายดีป่ะลุง
เฮ้ยปลาจะลงมาหน้า
ปอตัวเหือกู
อะไรนะผม เห็นบ่
เอา
คง
จากมันไปใช่แหละคอยตีมันนะจะมันแหลนไปทางไหน
กระทงบ่
นั่นแหละแล่นไปให้มินละ
โอ้ยยังว่าบ่ได้ยังเผ็ด ยังฮ้อน อันนี้นะเป็นของฝาก จาก จากใครวะ
มันจะมันอยู่ใส่เหี้ยขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวที่มึงว่ามึงก่อนหน่อยดิ ไผ
น้องหัวชื่อแล้ว
มันอยู่ใส่
แม่ทั้งนั้นแหละแม่ทั้งเมืองนอก
จากเมย์ทั้งเมืองนอก
อืม
นอกสาย
ขึ้นมาขึ้นมา
เพิ่นฝากเงินมาให้น้องดำนะหาซิปแต่ว่าให้ซื้อมาม่ากับปลากระป๋องของกูจัดให้เลยนี่สามแพ็ค เอาไปจำจะตาเหลือกคุณสุนันท์
กินข้าวให้กินมาม่าแทนนะ
อืม
พูดหน่อยหน่อย
อืมเอาออกจากโรงงานก็เลย
เอาใส่ บ่บ่เอาเอาใส่กระซ้ำมาโลดน่ะแล้วประกอบเอง
สิเป็นรสสุกี้ กล่องหนึ่งต้มยำ
เห็นบ่กระซ้ำขาวน่ะ
มึงกินรสนี่บ่ดำ
กล่อง
เดี๋ยวเราไปเทใส่กระซ้ำ
ฮะ
มึงกินรสนี่
นี่ กินรถอันนี้
บ่บ่ตั้งใส่กระซ้ำ
เอา
มันกินได้ถูก
เลย
ยำกุ้ง
โหลดโหลดเวียดมันก็กิน
อ๋อ
รถนี้มันก็กินกินเวิร์ดนะ
ฮ้อนเลยเลย
ที่เหลือนะเงินให้น้องดำหมดสั้น เหลือเท่าไหร่เงินนะ
สิบพันกีบ
เหลือเท่าใดบัดนี้
มา
ได้แล้วก็กินหลายๆแน่แล้วเบิ่งหน้าซิมลีมอยู่คือลิงนี่
อ่ะนับนับเรือเท่าไรดำ เรือเท่าไรสามแสน
สามแสน
กับ
สามพัน
สี่พันกีบ
สี่พันกีบ
เหลือเท่านั้นแหละ
เอาเรือนั่นนั่น
สามแสนคำให้ละสาวสี่พันกี่เอามือ ไว้ซื้อเขา
บอกไม่ต้องแน่นอนแล้ว
บ่พ่อซ้ำ
ข้าวมันเบิดติเดี๋ยวนี้
เขาสิเบิดแล้วแม่ว่า
นะฮะ ข้าวเบิดก็ลงเกี่ยวโลดสู นำไร่นานั่น
ยังบ่ชุก
บ่สู้กันเกี่ยวไปเคี่ยวกินโลดเอา
เบิ่ง ปาก ปากดีนะ
ฮอดพันฮอดพันอยู่บ่
เด้ข้าวสิเบิดก็กินมาม่า
เบิ่ง เบิ่งสิให้ปากมันดีนะ
บ่ฮอด พันมันสามแสนสี่สิบ
อ่ะจับดีๆ
อันนี้สามแสนสี่พัน
ขาดไปสามสิบหก
ป๊าดตัวน้องดำ
ขาดไปร้อยหนึ่ง
สิไปจ้ำมาม่ากับปลากระป๋องบัดนี้ตาเหลือกตาส้นหมดแล้วเนาะ
เมื่อซื้อที่นอนใหม่ดิกินหน่อย
ที่นอนนะ
ของบักดำ
ที่นอนนะ มันเหี่ยอยู่ในข่อยห่วยก็ดีเฮ้ยโอ้ย
เออจะแม่นดวง
ใส่ท้ายรถแล้วปีเวิ้งหูเมื่อ
โอ้ ยจะแม่นซาด
เออ
โอ้
รถพลังมาบีบแต่ปิ๊กปิ๊กปิ๊กแล้วเปิดกระจกว่า
เขาบีบแต่ไล่ว่าไอ้กล่องกล่องเหี้ยว่าซั่นเขาว่า
แหนมไปละ พูดพูดอะไรพูด
แนมไปพอเขาเก็บขึ้นรถแหละ อ๋อ
ขแม่นไปไกลก็หันละก็แล้ว
เขาเก็บขึ้นรถบัดนี้เฮากลับรถไปเพราะว่าเฮาเบรกเฮาเบรกเฮาลงไปเฮาแล้วโบกรถเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ฮ้วยหน้าล้าหลายเติบแล้วเนาะเพิ่นกำลังเก็บขึ้นรถเพิ่นสิเอาไปแล้ว
มันโตกว่าควงถนนเลยเด้รถมาแล้วมันก็จอดจอด
เอาเลยของโตของฝรั่งก็สิสอบบ่เอา
อืม
คือหมอดำบ่ได้
ยังสิคือ
มันก็ดีเติบอยู่ว่าเฮ้ยนายหรือว่าเนาะอันนี้นะ
ใส่
นะ
ของบักดำสิบ่
เออ
บ่แม่นของมึงดำมึงสิไปเหี่ยวใส่น่ะบ่
ลอง
เจ้า
เหี่ยวเหียเอา
เท่าใดวะ
ย่อขึ้นมาเนี่ยบีบน้ำกัน
ห้าร้อยเท่าใดก็เฮ้ย
หาร้อยปลายไปเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลหาซิบ่
ฮัลโหล
ปลายๆ
หน้าหน้าก็จะซื้อมาใส่ใส่ก็ได้นะ บ่ขันถ้ามา
อ่ะขอบใจแม่นะแม่ลูกหลา
ขอบคุณแม่หลายๆเลยค่ะที่ส่งเงินมาซื้อมาม่าปลากระป๋องให้น้องดำขอให้อยู่ปะแม่
ขันถ้าซื้อให้เมียนะต้องอันหาร้อยห้าสิบ ของคนละอันเองก็เถอะ
ควรเย็นนะ
อายุมันควรยืนอายุควรยืนโอ้ย
อายุมั่นขวัญยืน
อายุหมันควรเย็น
สิเอิญป้าหรือเอิญแม่
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อ้าวน้องมินนี่ผัดบ่ได้
ไหนอีกเลยเนาะ
หยุดนะ
ไอ้แล้วก็ขอบคุณยายหลายๆเด้อเถอะนะ
แต่นายอย่าลืมฝากมาให้หนูเด้อ
ได้ล่ะ
ว่าได้ไหม น้อยว่าได้ไหม
ว้าว ว้าวใครอยากได้โอ้ยยายก็ถามหายนะ เห็นไหม
อัน
ป้าแล้วเฮ้ยจะก็เอิ้นป้า
อันของเพิ่นว่าอันซื้อมาม่ากับปลากระป๋องถ้าเหลือเท่าใดให้บักดำเพิ่นว่า เราก็จัดให้ตามนั้น
ก็เลยสามแสนสี่พันกีบ
อืม
น้ำจะเป็นยังสามแสนน่ะ
อืมให้บ่
บ่แม่นดอก
ให้พ่อไปเฮ็ดหยัง
บ่เป็นหยัง
เอาไปลงมากู้ไก่
หือ
เสี่ยงโชคเหรอ
ปกติมันสิผ่าน้ำกู้ได้บักดำกูมือนะเขาบอกมาผ่าของพังสั่งมีแค่เบิด
อืม
ทางบ่ผ่าทางบ่พัง
ผ่าไก่แล้วมันเอายากกว่านะ
ปลากระป๋องกับสามแม่ครัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ห้าสิบ
ยี่ห้ออื่นน่ะมัน บ่ค่อยนิยมกินนะ
ห้าสิบแปดพันก็เกือบเกือบสองร้อยครับ
เห็น
นะ
ตกกล่องละซาว
บอกมอดนะกันได้มากแล้วมันผ่ากับอ้าโลด
จ้ำบัดนี้นะพากันจ้ำกับน้อง
ต้องไล่มันออกนะมันกินเนาะ
อืม
หลวดจะหลวดตาเดือ
บ่ได้ฮอดเดือนเลยเนี่ยมื้อละสองกระป๋องสามกระป๋อง
มีไรก็กินไร
เช้าเที่ยงแรง
เดี๋ยวบอกเราสุดเจ้าก็เรากระป๋องนะ
เช้าสองเที่ยงสองแลงสองกับวันละหก ในครอบครัวเขาจะคน
บอกให้กินแต่สามคนสู
สามคน
เออ
มันจะนานเบิด
เอา อ่า
อันนั้นเขาจำไปแดกก็สั่งเขา
บางหยัง บางอึ่งบางงิ้ม
เอา
ถอดมันกินปลากระป๋องบ่เป็นดอก
เดี๋ยว จักอาทิตย์หนึงเราไปตรวจสอบมันสิยังบ่
เมิด
โอ้ย
เบิดเรียบร้อย
อืม
สามคนต่อกระป๋องกินเถื่อหนึ่งนั่น
ยังอีกบ่
มันไม่เถื่อพระเจ้าก็เลยกระป๋องกระป๋องได้ละซาจะไปตรวจเบิ่งดู
อืม ขอบใจเอื้อยคนสวยหลายๆเด้อเอื้อย ขอบใจหลาย
มากๆอ่าหกสิบซองกล่องหนึ่งสามสิบ ถุง หกสิบ
มันแม่นแพ็คละสองร้อยหรือว่าปลากระป๋องนะ
ๆฮ้อนอยู่บ่
เกือบ เกือบ
เกือบสองร้อยเนาะ
ตะกี้ยังร้อยแปดสิบขนาดไข่ยังแพงละสี่สิบ
เอามานั่งให้
ยังก็ขึ้นเนาะ
พันแล้ว โปดโป้ไข่
เรากลับไปเมืองก็บ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
ใช้ร้อยกระ
อืม
ร้อย
ปุ่นเจ้า
บ่ได้ได้หยังเลย
รวม กินหน่อยนี่อันปุ่นปุ่นปุ่น
ข้าวปุ้นลุงฮิบโอภาแว่เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสั่งมาให้ สิเฮ็ดน้ำให้พ่อ มื้ออื่นหรือมื้อฮือ
เออ มือนี่แหละพ่อให้พ่อพายกินน้ำแม่เราหมัก เห็นว่าถ่ายลงเพชรแต่เฮิงเขาว่าแหลนเข้ามาแล้วใส่ว่าอีน้องได้กระปุ่นให้กินแล้ว
เดี๋ยวสิสั่งเขามาส่งฮอดเฮือน
เอา
กระปุ่นในซ้ายห้วยมาส่งเพชรมาให้คอยส่งไปแต่สามเดือนให้ก็มาอ่าน
อืม
นี่
โอ้ โอ้ยสูอุตส่าห์ซื้อมากินมันเบิดอะกัว เฝอน่ะ
ร้อยกินเลยแม่เพิ่นอร่อย กินเลยแม่เพิ่น
ถ้วยละสิบพัน
เจ๊ดำมันจะมันตื่นเต้นยังดอกเจ๊ดำมันงอยงอยอยู่กิน
ขนาด
ตื่นเต้นหรือหงอย
กินเกี๊ยวนี่พอกิน เอียงมันหัวกวน
อ่าถั่วละสิบพันนะ
ขนาดที่ใส่หมดแล้วเนี่ยเคยอย่างนั้นน้ำแฉะเลยอันนี้นะเขาบุกตรงกันเชียบุกเลย
ทอนกูมา
อืม
เอาอย่างกระบุก
สั่งข้าวปุ้นต่อสักสิบโล
โอ้ย หมดพักกินค่ะมีแต่
อืม
เป็นหลัง
สิบโลกูก็บ่กินนำดอก
น้องเตะสองโล
ไปดามเอาเมื่อ
เอาเมื่อไม่ได้
หิวเมื่อ
หิวแล่นให้นะส่ง
มึงเลยจังสิมาว่าจังสั้น
เก็บกันเก็บกัน
เมื่อบ่ได้กับป้าแม่ได้กูกิน
เฮ้ยมาจานให้ร้านด้วยเฮ้ย ไอฮอนมาจานให้ร้านดู
นี่นะบ่แม่นหรอวะ
หึ เกี่ยวยังเพราะมันมีแต่แค่นั้นแหละ
เออมาทางหลัดได้ต้นทิ้งไปเลยผมฟัง
เออมึงก็เอาเมื่อทางนั่นบานี่นะ
เออมันขี่รถจักร มันสิยากอย่างเอาเมื่อก็ได้
เมื่อทางตรงมันต้องเมื่อทางลาดนะ
ฮะเรียกกระตา
กระตาหักแล้ว หักมันกับบ่คูออกดอก
โอ้มันหักแต่
เอา
โอ้ดีจังดีจังดี
อันนี้อีนี่
เอาใส่เฮ้ยเอาใส่ซองแพ็ค แพ็คหนึ่งเอาใส่ถุงยางไว้
โอ้ยมันบ่หัก
อืมบ่ฮักดอกสามารถดีๆโลด
ไปเมื่อเมื่อปัญหาบ่เห็นจะตกตอนใด เขาเก็บเอาไปเอาแล้วแหล้ว
แบกเอามาม่ามึงนะ
คอยขี่เมื่อเด้อหามตนตึ้ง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 กระโดดตกแล้ว เอาขึ้นเองบ่ได้
ได้
มันสิเฮ็ดได้ใดวะ
มีแต่จะเหลือกและดินนะ
นี่ไงใส่ใส่ข้างหน้าได้แล้ววะ บอกเลยสิหอยเข่า
หอยเข้าบ่ได้
มันนักขางหอยเข่า
ไปสตาร์ทโหลดก่อนเร็วๆ
สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
ขาบ่ถึงดิน
เงินด้วยซะ
เด่น
เหี่ยเด้อ
เออ
ใส่ธงระวัง
ถือดีๆถือดีๆ
มันมีกระติ่งอยู่
นี่มันบ่มีนะ
ระวังเหี่ยเด้อ
กับรถกันกับรถ
เอออยู่หั่นแหละ
ขาตั้งมันเอาขึ้นไหม
เอาใส่ทางหน้าแล้วเฮ้ย
สิทางใดมันใส่บ่ได้เขาลงมันน่ะ
<laughs>
ลงก็กระโดดย่องลงโลด
ไปแล้วก็ซุกลงโลดโตมาม่ากะ
เออ พอสิลงแล้วก็ยู่ผ้าลงแล้วก็จังเอาต้องนี่นะ
หรือว่าสิใส่ตำลังบ่แล้วก็เอาเสือกมาผูกเบิ่ง
อืม
บ่ใส่ใส่อันข้างนี่เออใส่บ่ผูกให้มันนี่นะนี่จบ
ผูกเอาก็ได้
โอ้ยมันหายพอมาเอาก็ได้
เสือกเพือง
โอ้ย
ได้ลบเลย
ปลากระป๋องมานะสิตกนะเดียวนี้นะ
โอ้ยมันมีปัญหาหรอกมันหนามันหนักมันบ่ตกง่ายดอก
กูเบิ่งหักแล้ว อย่ามาลงค่อยฮะอย่ามันตก
ตกก็ลงเก็บเอา
นี่นะย่านจะนะบ่า
อืม
ยาก
อย่าวางได้เดี๋ยวนี้
ขึ้นนะแม่เอาเอาเอาให้มันตรงๆโหลดมานะ
บ่นะมันเอาตกมันก็เอามาก็ได้
แล้วก็ขึ้นนางดำ จับไว้จับโหลดไว้ให้ร้านขึ้นนาง ดำขึ้นนางเออ
นางนะ
เอาไปไว้เฮ้ยมาม่านะ เอาใส่ทางหนามานะ
เออ
เออบ่ได้
มันยังว่ามันยาก จะแล้วมันตกแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้ไปกลางทาง
ตกกันนี่บ่นั่น ข้างหน้าบ่แม่ได้แล้ว
มัดนะได้ไหม
มา มาได้จ้ะคนมีแต่ชิ้นนี้หรอได้ บ่อยู่บ่
เอามัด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 
ลองเบิ่งนี่ มันบ่หนักดอกมันนี่
อันเบาน่ะ
เออ มันเบา อยู่เบาๆนี่โยขี้เข้าไปโลดเลย
โอ้ยมัน
มันยังสิบ่อยู่
ก็อยู่
อยู่แล้วเฮ้ยอยู่แล้ว
มันก็ใส่ท่าคือกันน่ะโอ้ยมันนะ
อีหยังอันนี้ก็เสียใส่ใต้ อ้าวตัวจังซั่น
บ่ใส่ก็ได้
คนเก่งอยู่นี้
ได้อยู่แล้วนี่นะ
โอ้ยมันก็ได้เลยดำเลย
แนมนำเด้อบ่แม่นว่าฮอดเฮือนมันอ้าว มันหล่นตอดได้วะ
มาสิ
ไปไปบ่หล่น
บ่มีลน
อ่ะไปไป
ไปเลยไปเลย
ไป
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 ไปบิดไปนะแม่ขึ้น
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็บิดออกรถ โว้ย
<laughs> เอา
เบิ่งปลากระป๋องพุ่น
หอยมันอยากเน่า